ในวันนั้น ฉันได้เห็นนรกมากับตาตัวเอง และค้นหาความหมายของชีวิตมาโดยตลอด นั่นคือ การเป็นผู้ผดุงความยุติธรรม
ค่ะค่ะ ตั้งใจกันหน่อยสิ นักแสดงรับเชิญจะมาแล้วนะ
<laughs> ถึงเวลาแล้วล่ะ
ให้ตายสิ master รอบนี้มันจะชอบผลาญเงินอีกแล้วสินะ ว่าไหม Saber
เซอร์เวน Saber ได้ตอบรับคำเชิญแล้ว ไม่ทราบว่าท่านพอจะมีของอร่อย ให้ข้าไหม
แม่งูเอ๋ย
ห้ามตายซะเลยเพื่อนเอ๋ย
เรียลิตี้โชว์สงครามจอกศักดิ์สิทธิ์เฟสตาเร็วเปิดฉากแล้ว
พันธสัญญาเสร็จสิ้น
เฮ้ยเฮ้ยไม่มีอาวุธใช้หรือไง
Unlimited Bless Words
<laughs> สนุกกันไหม
ระวัง
<laughs> ทุกคนลืมไปแล้วหรือยังไง กุญแจแห่งชัยชนะเกมนี้คือ จอกศักดิ์สิทธิ์ต่างหากล่ะ
มาสเตอร์ขอคำสั่ง
ลุยเลย Saber
ข้าขอร่วมลมหายใจแห่งดวงดาวสู่สายทางชีวิตอันเจิดจรัส รับไปซะ X Calibur
ทุกคนรวมตัวแล้วจะถ่ายรูปแล้วนะ
เดี๋ยวนะ แล้ว Lancer หายไปไหนอะ
ข้ายังสู้ไว้อยู่